อุ้ย
เสื้อแม่งโคตร
เคฟเดี๋ยวไปไหนได้ปะซ้าย
ย้ายโดน โดนโดนแต่ ฟาวด้วยย้ายฟาวไปแล้วหนึ่ง เดือดเดือดเรื่อยเดือด
ทำไมมันไม่เอาในไหนลงวะ เราจะได้ซื้อ ขอขอดูก่อนได้ไหมว่าแต้มมันจะหักหรือเปล่าถ้าไม่หักเราอาจจะต้องทำเอง ไม่ฟาวหรอ
เดี๋ยว quarter สามค่อยไปไปยืด
นี่ สวย
ปอน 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 ได้ที่ยิงสองไม่ก็สามเลยนะอย่ายิงแต่สาม
ฮะ
มึงยิงสองก็ได้อย่ายิงแต่สาม
มึงจะ rebound ไหม
ดูกูทำให้
ได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูจัดให้
สองก็มีกูอยู่เพื่อนไม่ต้องกลัว
ถ้าได้ทั้งเคทั้งปอนก็ดีไง
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอเริ่มใจร้อนแล้วเนี่ย
ดีมาก ชอบอย่างนี้ชอบ อย่าแพ้นะเว้ย
ต่อยกันเลยกูมีนวมให้สัตว์
บอลถ้ายิงสามแต้มให้เล่นเหมือนเดิมใช่ไหม
เดี๋ยวดึงอย่างนี้ สวิตช์ ส่งสวิตช์กลับ
แบบจุดกะโหลกของมึงอะของคมๆเลยปอนแบบปักๆอะ ยิงเยอะ
มึงบอกมึงไม่ต้องหวังพึ่งกูแล้วนะเว้ย
กูใส่เองนะ
กูคุมตัวให้อยู่นิ่งๆกูยังลำบากเลยตอนเนี้ย
สกิน
กูใส่เองเลยนะ
ในใจกูสั่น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 อย่างเงี้ยเนี่ย
สกินไม่ติดกูถอยออกมาเส้นสามเลยนะ แล้วก็เล่นแบบเดิมใช่ไหมบอลให้เราได้
กูถอดที่ support ไหล่ออกมาแล้วด้วย
เอาให้ตาเข้าได้ยากที่สุด
ๆตาข่ายต้องสาม
ไม่เป็นไร จริงๆไม่ต้องรีบไอ้เหี้ย
ห่างลูกเดียว
ไอ้บอยสายเรียก
quarter สองมันจะเอาใครลงบ้าง
ดูก่อนว่าแต้มห่างหรือเปล่า ถ้าแต้มไม่ห่างอาจจะต้องไปไล่ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนลง quarter สาม
ไม่กูหมายถึงสีแดง
ไม่รู้
สีแดงไม่ปล่อยตัวสำรองมาเล่นหรอกเชื่อกูดิ
ไปห่างลูกเดียวยังไม่ต้องรีบหรอก เขียวอะ เอาใครเอาใครลงกันวะ เตอร์
มาแล้วพัตเตอร์มาแล้ว
มาแล
ตัว้ตัวคนพอดีบา
ว ก็พอดีบาวกูมาฮะ
สวยไปสวย
ขอสามวีได้ปะ เซตอะให้กูเซตท่า
จะได้ อ๋อจังหวะจังหวะยิง
ยากนะไอ้เหี้ย
ได้ได้เดี๋ยวคอยให้
กูคอยสกรีนให้ปอนอ่ะ
ไม่มันมีแผนอยู่ว่าบอลถ้าบอลสกรีนแรกใช่ไหมถ้าสกรีนไม่ติดอ่ะแล้วบอลเข้าไม่ได้อ่ะให้มึงถอยไปเส้นสามแล้วก็รอจ่ายบอลให้บอลอีกรอบนึงแล้วสกรีนใหม่ แต้มสามแต้มสามวิน่าจะได้อยู่
โอ้แล้วเวลาเดินเนี่ยให้มึงดูดิลูกยังไปนู่นอ่ะ
ทำไมมัน ลื่นจังวะ กูพยายามถูกมึงให้นี่แหละนะ เออเวลาส่งอ่ะส่งหลักเส้นนะอย่าอย่าเหยียบเส้นไม่งั้นจะเสียเสียการครองบอล ให้ให้ขาออกสองแล้วก็ส่ง
ก็คือเดินเดินออกไปเลยใช่ไหม
เดินมาออกมามาเส้นสีฟ้าก่อนแล้วค่อยส่งกลับเข้าในไม่งั้นจะโดนฟาวล์ไอ้เจ๊บ่าระวังไว้ไอ้เหี้ย
หลังเส้นไหนนะ
ถ้ามึงขามึงยังอยู่ในเส้นน่ะมึงส่งไปมึงฟาวล์เลย
อ๋อ เอา เฮ้ย มึงดีดิมึงดีเก่งแล้ว ตอนแรกมึงก็สีเขียวนี่ เออ นำลูกนึงเปลี่ยนเลยเนี่ย
แต้มเท่าไหร่อ่ะ
อ่าแปดแปดหก
หกสี่ หกสี่
แปดหก
เหี้ย
แปดหก
ลงไปแล้ว
แปดหก
แปดหก
อ๋อเหรอ
เออ
ไอ้ที่นี่นับแต้ม quarter แรกไอ้เบน
อุ้ย
เออเหลืองเหลืองเซตดี
โอ้ เอาโหย้
โอ
เหลืองเริ่มหมดแล้วเหรอวะ ทำไมมันกลับมาช้าจัง
ไม่ไม่ได้หมดมันผ่อนเกม
โอ
ดูว่าจะห้ลังแป้น
ไอ้ที่นี่จะหลังแป้นนะ ไอ้ที่ไม่มีใครเบรกไอ้เจเลยง่าย
เฮ้ย
บ่มีใครเบรกมันเลย โอ้ยท่านี้กูเห็นเซตเยอะแต่
อย่าเสีย turnover กันบ่อยนะเว้ย
เอาดิเอาดิ
เอานายพังนาย
โอ้ย
เหลืองโอกาสยิงเยอะมากอะแต่ไม่ลง
มันไม่ได้แม่นขนาดนั้นไง
ตัวเด็ก
เฮ้ยมาได้ตัวดีตัวดี ตัวดีมา
วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปหรอ
ให้แม่งไปสองเม็ดแม่งวิ่งทั้งวัน
อ้าวโดนโดน อย่างนี้โดน
สองคะแนนบอเตอร์
เจฟ ขอ rebound ดูดุ
ห่างลูกเดียวห่างลูกเดียว
ไปเหนื่อยแล้ว
โอ้
รอวะ
ลำแล้วลำลำแล้วลำแล้ว
เออวอร์นิ่ง
ถ้าถ้าถ้าตกเข้าถ้าถ้าตกเข้าสีเขียวได้
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเว้ยไอ้นั่นตัวตีที่ไอ้ไอ้ตอบ
มันเป็นไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอาเรื่องว่ะ
ถ้าเหลืองชนะแล้วกวนตีนอย่างนี้นะโหสุดอะไอ้เหลืองบอก
เฮีย
ชอบว่ะดูขอทะเลาะกันนะ
กูขอทะเลาะกันเจ้าเจ้า
ชนะก่อนนะแล้วค่อยปาก
จบ quarter สองไอ้นั่นเลยนะไปไปยืด
quarter สาม quarter สอง
quarter สี่แล้วแต้มหนักก็คอนเทนต์
แต่เพิ่งเพิ่งหมด quarter สองเอง
ฮะ
เพิ่งหมด quarter สองเอง
หมด quarter สองที่อะไรไม่หมด
ไม่หมดเหรอ
ขอเวลานอก
ขอเวลานอก
แปดหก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 
ก็มึงไปกูอยู่คนเดียวดิ มึงไปกูอยู่คนเดียวดิ
ฮะ โอเค
แต่คิวเนี่ยกูเนี่ย
คิวบอลจะเลย
ไอปอนเพิ่งตะคริวขึ้นมาบนห้อง
ยิงเลยดิ
แม่งปูดแบบยุบไปเลยอ่ะ
เฮ้ยไหนลงเลยเว้ย
เหี้ยร้อนว่ะไอสัตว์ อ้าวโทรศัพท์ร้อนเกินไป